สวัสดีค่ะ มิเชลจาก IMACDOJO ค่ะสำหรับวันนี้จะมาสอน basic ยิมนาสติกนะคะท่าม้วนหลังค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มกับขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็จะนั่ง นั่งยองๆ มือจับไว้ที่หน้าแข้งนะคะ เพื่อพยุงตัวเก็บคอเหมือนเดิม ก่อนอื่นเราก็จะฝึกแบบนี้ก่อนกลิ้ง ขึ้นมานั่งเหมือนเดิม อันนี้ก็สามารถฝึกความกล้ากล้าสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะฝึก กลิ้งแล้วก็เอาขาแตะไปด้านหลังนะคะ มือวางไว้ ข้างๆหูเพื่อเตรียมตัวดันนะคะ พอเริ่มได้แล้วเราก็จะดันขึ้นมายืนนะคะ อีกครั้ง นั่งจับหน้าแข้งนะคะ กลิ้งเก็บคอ ดัน หรือถ้าใครเนี่ยทำท่านี้ไม่ได้นะคะสำหรับคนแรกๆเลยเนี่ยที่ทำแรกๆเลยก็จะเอียงคอได้เป็นท่าง่ายๆนะคะ ย่อเหมือนเดิมเลย พอกลิ้งปุ๊บเอียงคอข้างหนึ่ง แล้วก็กลิ้งผ่านไหล่ ท่านี้ไม่ต้องใช้มือดันก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครจะใช้ก็ได้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ basic ยิมนาสติกสำหรับวันนี้นั่นก็คือท่าม้วนหลังนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากให้ทำท่าไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ IMACDOJO ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ